ครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวจะพามาดูว่า แต่ละประโยคที่เราที่เราที่เราจะสร้างจะทำเนี่ย มันจะมาในรูปแบบไหนนะครับ มันจะมาในรูปแบบไหนดูมันจะ จริง ๆ ถ้าเราเราจับตัวนี้ได้นะเราจับตัวนี้ได้แล้วก็ประธานแค่ตัวนี้พอ เราก็สามารถสร้างรูปประโยคได้แล้ว ส่วนกริยาสามช่องนั้นเป็นทั่วไปครับกริยาสามช่องทั่วไปเพราะมันถูกบริบทไว้โดยที่กริยาประจำชั้นอยู่แล้ว อย่างเช่นกริยาช่องที่หนึ่งนะครับกริยาช่องที่หนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับว่า simple เนี่ยกริยาประจำชั้นคือ วี ที หนึ่ง ก็คือช่องที่หนึ่งนะครับ วี ที หนึ่ง ช่องที่หนึ่ง ช่องที่หนึ่งเนี่ยบางบางคำบางรูปเนี่ยมันมีอยู่ สามสี่ ตัว อย่างเช่นว่า is am are มันก็เป็นช่องที่หนึ่งเห็นไหมครับ is am are be ก็เป็นช่องที่หนึ่งครับ be นี่รูปเดิมมันคือ be พอ is am are มันก็เป็นช่องที่หนึ่ง <coughs> walk เห็นไหมครับ walk มันมีสองตัว walk กับ walks นี่ก็เป็นช่องที่หนึ่ง walk นี่เป็นสำหรับประธานที่ไม่ใช่เอกพจน์บุคคลที่สาม walk เติม s สำหรับเอกพจน์บุคคลที่สามเห็นไหมครับ ช่องที่หนึ่งมันเป็นรูปแบบที่กำหนดไว้แบบง่ายๆอยู่แล้วนะครับ ส่วนช่องที่สามช่องที่สามคือ วี ที สามเนี่ยช่องเนี้ยอาอาจจะดูเหมือนจะเหมือนกับยากขึ้นมาอีกสักนิดนะครับ อีกสักนิดหนึ่งครับใน step หนึ่งก็แต่เราก็ไปรู้กันว่าอ๋อมันบังคับไว้ช่องที่สามเอ๊ะแล้วช่องที่สามเนี่ยมันจะใช้กรณีไหนก็นู่นนะครับสิ่งที่ทำไปแล้วโดยสมบูรณ์เรียบร้อยทำสมบูรณ์เรียบร้อยครับทำแล้วสมบูรณ์แล้วเรียบร้อย แต่อยู่ในเหตุภาวะการปัจจุบันนะครับภาวะการปัจจุบัน ผมเคยถามท่านอาจารย์สมคิดว่าเอ๊ะหลักการเนี้ยมันจะมันจะพิจารณายังไงอะพิจารณาจากทำไปแล้วเนี่ยวันต่อวันหรือว่าทำไปแล้วจากเดือนที่แล้วอะไรอย่างงี้ครับเดือนที่แล้วมันก็เป็นอดีตมันไกลแล้วแต่ถ้าทำเพิ่งทำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วกินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นช่องที่สาม eaten กินละ breakfast breakfast อ่า are you have are you เอ่อสมมติว่าผมกินข้าวเช้าไปสักประมาณตอนเก้าโมงตอนนี้มันเที่ยงแล้วใช่ไหมครับมันบ่ายแล้วกินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วตัวนี้มันเป็น perfect ก็คือกินไปเรียบร้อยกินเรียบร้อยแล้วนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าเขากินรู้แหละรู้แล้วหรืออาจจะไม่กินก็ได้เราก็เลยถามว่าคุณกินข้าวเช้าแล้วใช่ไหมใช่ไหมครับ Have you eaten breakfast คุณกินรับประทานอาหารมื้อเช้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเป็นเป็นเป็น perfect ใช่ have you ใช่หรือไม่ใช่ใช่ไหมครับใช่หรือไม่ใช่ผมต้องเอา have มาก่อนคือมันมาเหตุการณ์มันมาซะแบบเที่ยงบ่ายแล้วเนี่ยมันต้องกินแล้วแหละเลยบังคับว่าต้องตอบใช่หรือไม่ใช่เท่านั้นเห็นไหมครับนี่วิธีการจริงๆแล้วมันไม่ได้ลงลึกขนาดนี้หรอกแต่ถามเพื่อเพื่อเขาเรียกว่า ถามให้ให้ดูว่าเอ้ยเอาจริงๆเอ๊ะมันจะตั้งคำถามแบบไหนเพื่อเพื่อที่ว่าเพื่อที่จะเข้าใจง่ายๆนะครับอย่างที่ผมอธิบายว่าเฮ้ยนี่มันบ่ายแล้วนะแต่ช่วงเช้ามันน่าจะเป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงแปดโมงนี่ก็น่าจะกินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วอะไรนะมันบ่ายแล้วเราก็เริ่มถามว่าใช่หรือไม่ใช่เท่านั้นเห็นไหมครับนี่นี่หลักการแบบเล็กคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งเวลาตั้งคำถามก็โดยโดยทั่วไปนะครับแต่ถ้าเราไม่รู้เราไม่รู้เลยใช้ไอ้ perfect ได้ไหม ตามท่านอาจารย์สมคิดสมบอกว่าถ้าไม่รู้เลยเนี่ยเขาถามด้วยด้วยด้วยที่ว่ามันน่าจะเป็นไปแล้ว มันน่าจะกินแล้ว มันก็เป็นการแสดงออกซึ่งถึงกิริยามารยาทที่แบบงดงามนะครับ คุณกินข้าวเช้าแล้วใช่ไหมเห็นไหมฮะแล้วใช่ไหมอาจจะยังไม่กินก็ได้คือเพิ่งตื่นมาตอน สิบเอ็ดโมงหรือยังไม่ได้กินข้าวเช้า อาจจะผ่านมื้อเช้ามาเลยเป็นมื้อเที่ยงเลย เห็นไหมครับ เราก็ถามด้วยว่าแล้วใช่ไหม have ใช้คำว่า have มันดูเป็นเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าถามด้วยสร้างด้วยอารมณ์ของด้วยกิริยาที่งดงาม อันนี้อาจารย์สมคิดท่านท่านอธิบายไว้แบบนี้นะครับ ท่านอธิบายไว้แบบนี้นั้นฉะนั้นส่วนใหญ่ก็เลยพอไปดูในตำราซะส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะใช้ perfect ในการตั้งคำถามซะส่วนใหญ่เขาจะไม่ใช้ปัจจุบันดูกระดาษ อันนี้ก็เป็นทิปทิปทิปเล็กๆน้อยๆที่อาจารย์สมคิดแนะแนะแนวมาว่าเขาจะใช้ have ใช้ความ perfect เป็นคนเป็นถามส่วนใหญ่เพราะมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์ก็ได้แต่ถามว่าเออมันสมบูรณ์เหรอคุณเรียนจบแล้วใช่ไหมเห็นไหมครับ คุณเป็นหมอใช่ไหมเห็นไหมครับ นี่ถามด้วยความนอบน้อมถามด้วยมีมารยาทก็คือว่า have you have you been doctor คุณเป็นหมอใช่ไหมเห็นไหมครับ ถามด้วยว่าเอ้ยเขาอาจจะเป็นหรือไม่เป็นไม่รู้แต่เราถามด้วยให้ความให้ความก็เรียกว่าให้ความเคารพท่านสูงกว่าเขาคือ have you been doctor คุณเป็นหมอใช่ไหมครับ อะไรประมาณนี้ have you been sir คุณเป็นคุณมีอาชีพเป็นหมอใช่ไหมเห็นไหมครับเขาอาจจะไม่เป็นก็ได้เขาอาจจะเป็นทหารเป็นอะไรแต่ถามด้วยความเคารพถามด้วยกิริยามารยาทก็จะต้องใช้ have นะครับ อันนี้คือหลักการถามนะครับ แต่ผมจะไม่ลงลึกละแต่ผมจะจะวางไว้ว่าอ๋อถามจะถ้าถ้าจะถามเนี่ยทำไมเขาถึงนิยมถามด้วยชั้น perfect ด้วยกริยาช่องสามเพราะเป็นการดูมีมารยาทครับดูมีมารยาทดูเป็นการให้เกียรติผู้ถูกถาม ให้เกียรติผู้ถูกถามนะครับครับอันอันนั้นคือบทบทหลักเกณฑ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ในการตั้งคำถามโดยทั่วไปนะครับ โดยทั่วไปแต่แต่เราจะจำได้อย่างไรต่างหากล่ะคือสำคัญเราจะจำเทคนิคคลิปเล็กคลิปน้อยได้ยังไง อันนี้ต้องมีการฝึกนะครับ ต้องฝึกต้องฝึกต้องต้องเอารูปกริยามามาวางแล้วก็ทำอย่างเช่นว่า ผมบอกว่า ผมใช้เอกพจน์บทที่สามนะครับเอกพจน์บทที่สามผมจะใช้อะไรผมใช้คำว่า he นะครับ ใช้คำว่า he ง่ายๆนะครับ ถ้าจะเป็นอนาคตผมก็ต้อง he will นะครับ แล้วเอากริยาผมจะเอากริยาตัวไหนมา อย่างเช่นว่าถ้าผมใช้คำว่า เอ่อผมใช้คำว่า cook นะครับทำอาหารนะครับเขาเขาทำอาหาร ถ้า he นะครับถ้า he มาทีนี้ถ้ามีจะเป็นตัวนี้ก็จะต้องเป็น cook cook ต้องเติม s นะครับเพราะว่า เห็นไหมครับ เขาทำอาหาร เขาทำอาหารนี่เป็นถือว่าเป็นนิ้วไหนนะครับทีนี้ไอ้นิ้ว verb to I กับ verb to be เนี่ย ฉะนั้น เวลาเวลาใช้จริงๆเนี่ยมันจะออกมาทั้ง complement หรือออกมาทั้งกรรมก็แล้วแต่ฉะนั้นเวลาทำเขาทำอาหาร เขาทำอาหารนะครับเขาพอเขาทำอาหารเนี่ยทีนี้ มันจะบอกว่าอาหารเย็นอาหารว่างหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องเป็น complement เป็นเป็น เรื่องของฉะนั้นบางทีกริยาบางตัวเนี่ยมันใช้ได้ทั้งสองตัวนะครับใช้ได้ทั้งสองตัวทั้ง I ทั้ง T นะครับ ฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวล ก็ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่าทุกประโยคมันจะออกมาโดยอัตโนมัติว่าอ๋อตัวใดตัวหนึ่งมันต้องเป็น complement หรือเป็นกรรมนะครับเป็นกรรมฉะนั้นเวลาทำเวลาคิดหรือทำไม่ต้องกังวลเฮ้ยมันจะเป็นมันจะผิดไหมว่าเป็น I มันจะผิดไหมเป็น T มันจะผิดไหมไม่ต้องกังวลนะครับเพราะหลักการของ I และ T เนี่ยมันใช้เหมือนกัน มันใช้เหมือนกันถ้าเป็นเอกภพเอกภพหรือสามก็ S E S ไม่เติม S เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับมันเหมือนกันสองนิ้วนี้เหมือนกันส่วนไอ้สองนิ้วนี้ก็รู้อยู่แล้วอะรู้อยู่แล้วรู้หลักการมันอยู่แล้วทั่วไปมันเอกเทศของมันนะครับ verb to be verb to have verb to do เป็นเอกเทศของมันส่วนไอ้ verb I กับ verb T เนี่ยมัน S E S ไม่เติม S อยู่แล้วนะครับพอมีกริยาตัวช่วยตัวอื่นมามันก็ไปตามหน้าที่มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผิดแปลกอะไรนะครับทำไม่ได้เขาทำอาหารนะครับเขาทำอาหาร เช้ากลางวันเย็นอะไรก็ว่าไปนะครับ ถ้าเป็นอนาคตเห็นไหมครับ ถ้าถ้าเป็นอนาคต ถ้าเป็นอนาคตครับ ถ้าเป็นอนาคตตัวเนี้ย ตัว cook เนี่ย พอมี will มานะครับ พอมี will มา cook ต้องเป็นอะไรครับ ต้องคงรูปเดิมเห็นไหมครับต้องคงรูปเดิม cook ก็เอามาจากช่องนี้เห็นไหมช่องหนึ่งเห็นไหมครับ cook ตัวนี้ก็เป็นช่องที่หนึ่ง เอามาจากช่องนี้ นะครับเอามาจากช่องนี้ พอมาใส่ตรงนี้ก็จะเป็น
ไม่ใช่ว่าต้น
เป็นห้องนี้นะครับพอเป็นห้องนี้เป็นตึกปัจจุบันนะครับเป็นตึกปัจจุบันพอมาวางตรงนี้ ก็อะไรครับก็จะเป็น อนาคตนะครับเป็นอนาคต แล้วถ้าจะให้เป็นอดีต นะครับ ถ้าจะให้เป็นอดีตก็แค่นี้เอง เห็นไหมครับ เขาทำอาหารแล้ว เห็นไหมครับ เขาทำอาหารแล้ว for family สำหรับครอบครัว in the evening ในเย็นนี้ in this evening ในเย็นนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยแค่นี้เองนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากหรือซับซ้อนนะครับ เอ๊ะแล้วแล้วแล้วถ้าทำอย่างเนี้ย เข้าใจอย่างนี้จะพูดได้แล้วสิ ถามบางประโยคได้ครับ แต่ถ้าจะพูดแบบคล่องเนี่ย มันจะมีอีกสถานีหนึ่งต่อไปในข้างหน้านะครับ ก็คือการมานั่งฟังและพูดตามนะครับ อันนี้ผมยังไม่พูดถึงนะครับ ผมยังไม่พูดถึง ผมก็จะไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆสร้างสร้างไอ้คลิปไปเรื่อยๆ เพื่อจะให้เห็นว่าทำไปอย่างไหนลักษณะไหนนะครับ อันนี้เป็นอนาคต อันนี้เป็นอดีตอดีต อันนี้เป็นปัจจุบัน เห็นไหมครับสามตัวสามตัวครับ อันนี้ปัจจุบัน อดีต อันนี้เป็นอนาคต เห็นไหมครับ และตัวนี้ตัวนี้จะใช้ตัวไหนบ้าง อันนี้เป็นอ่าอ่าเป็นอนาคตนะครับ ช่องนี้เป็นอนาคต แต่ว่าถ้าผม ถ้าผมใส่ Can ก็เป็นปัจจุบันนะครับ แต่ห้องพิเศษเห็นไหม can may must need dare ought to นะครับ he can cook พอมีอ่าพอมีกลุ่ม สิบสาม เข้ามาปั๊บกริยากริยาก็ต้องเป็น infinitive นะครับ infinitive ซึ่งถ้ามันเป็นตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย มันจะต้องเติม s ใช่ไหมฮะ มันต้องเติม s แต่พอแต่พอมาเป็นอันนี้เป็นห้องธรรมดา พอเป็นห้องพิเศษปั๊บ มันจะต้องเป็นของรูปเดิมก็คือ cook นะครับทำกับข้าวทำอาหารนะครับทำอาหารไม่ใช่ทำกับข้าวนะครับทำอาหารหมายถึงรวมทั้งกับข้าวและและและอย่างอื่นด้วยนะครับทำอาหาร he can he may he must เขาต้องนะครับ เขาต้องทำกับข้าวทำอาหาร เขาต้องทำอาหารนะครับ แล้วก็ he need เขาต้องการทำอาหาร he dare he ought to อะไรก็ว่าไปตาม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 ประโยคแต่ละข้อความ เห็นไหมครับว่า นี่เวลาเวลาเราจับหลักจับจุดได้เนี่ย มันสามารถ แค่คำเดียวอะคำนี้คำเดียว ผมไม่สรุปว่าเป็น I หรือเป็น T นะครับ ไม่สรุปว่าเป็น I หรือเป็น T ไม่รู้ไม่รู้จะสรุปไปเพื่ออะไร แต่หลักการของมันคือมันเหมือนกันพอมันเหมือนกันเนี่ย มันยุ่งยากในการในการเวลาทำข้อสอบน้องๆไม่ต้องกังวลนะครับ ครูจะไม่ถามว่าอันนี้เป็น I หรือเป็น T ครูไม่ถามหรอก
ดูแย่
เพราะว่าเพราะว่ามันสังเกตได้ไม่ไม่ได้ว่าอ๋ออันนี้เป็น I หรือเป็น T นะครับเพราะทุกประโยคมันต้องมีถ้าถ้าอันไหนเป็น I มันก็ต้องมี complement เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ของประโยคนั้นเห็นไหมครับมันก็ต้องมีมาอ่าถ้าถ้าเป็น
อืม
T มันก็ต้องมีกรรม มันก็ต้องมีกรรมมาเห็นไหมครับว่า he cook for Family เขาทำอาหารเพื่อครอบครัว เห็นไหมครับ เพื่อครอบครัว ใครทำ Who ก็ถามตอบว่าใครทำบอก ก็คำตอบก็คือ mother แม่ หรือพี่น้องคนอื่นแล้วก็ก็ตอบไปตามเรื่องตามราวนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือ เวลาเราเราจับหลักได้ เราจับหลักได้ เราก็เอามาวางในประโยคที่เราที่เรามีนะครับหรือใช้ตำราอย่างนี้แหละตำราหน้าเดียวอย่างนี้แหละ เราก็ใช้ประโยคที่เรามี แล้วก็มาวางเราก็เราก็มาแต่งของเรานะครับ แล้วถ้าเป็นคำถามเราได้ไหมก็ได้ครับถ้าเป็นคำถามก็ได้อีก ถ้าเป็นคำถามจะต้องทำยังไง หลักการของปัจจุบันในการตั้งคำถามก็คืออะไรครับ do กับ does ใช่ไหมฮะ do กับ does อ่าถ้าประโยคอ่าอนาคตมาใช่ไหมครับ อันนี้คือการตั้งคำถามแล้วอ่าผมเอาตัว will ก่อนดีกว่านะครับ will อันนี้อนาคตที่ปัจจุอ่าอดีตนะครับ อันนี้เป็นคำถามแล้วเห็นไหมครับ เขาจะทำอาหาร ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ no ก็ใส่ not มานะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็กลายเป็นปฏิเสธไปแล้ว นี่คือคำถาม เขาจะทำอาหารใช่ไหมนะครับ พอไม่ใช่เราก็ใส่ not มา แค่นี้ก็ปฏิเสธนะครับ ประโยคนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าถามถ้าเป็นคำถามก็คือว่า he อะไรครับ does cook เขาทำอาหารใช่ไหม cook ตัวเนี้ยต้องกลับไปสู่รูปเดิม เพราะว่า does มาแล้วเห็นไหมครับ does มาตั้งคำถามแล้ว does มา does เป็นผันตามประธานแล้วกริยาแท้ต้องกลับไปอยู่รูปเดิม ตามข้อกำหนดเป๊ะนะครับ ตามข้อกำหนดเป๊ะ เวลาตอบก็ positive หรือ negative ก็ว่ากันไปตามนั้นใช่ไหมครับ อันนี้เป็นการถ้าจำหลักได้แล้วเราก็ต้องซ้อมนะครับ ซ้อมเพื่อเพื่อที่ให้เราเกิดความคล่องขึ้นนะครับ คล่อง คล่องตัวเองคล่องตัวเองในการตั้งคำถาม หรือ หรือนะครับ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ ถ้าไม่ทำเป็นอันนี้พอจับหลักของผมที่ผมอธิบายมาทั้งหมดนะครับ ได้แล้วเนี่ย ถ้าไม่ทำอย่างนี้ มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ มีอีกวิธีหนึ่งซึ่งง่ายง่ายกว่าอย่างนี้อีก ง่ายกว่าการตั้งตั้งสมมติฐานที่ตามที่ผมพูดก็คือเอ่อมีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่าการการที่มาทำเป็นจิ๊กซอว์ก็คือว่าไปดูคลิป เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าคลิปหน้าในคลิปหน้าว่าทำยังไงครับคลิปนี้สวัสดีครับ